สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพามาชมเครื่องตัดหญ้า โคมัทสึ ซีน๊อคนะฮะ BC 2310 Made in Japan นะฮะ ตัวนี้เป็นลานสตาร์ทเบา 23 cc พี่น้อง 2 จังหวะ น้ำหนักเบาเลยเบาเลยนะครับ ก็สภาพค่อนข้างสวยครับพี่น้อง ยังมีนวมมาให้อยู่ราคาเอาแบ่งปันกันไปใช้ครับ 3,500 รวมส่งนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ BC 2310สำหรับใครที่เป็น big fan ซีน๊อคเนี่ยจะได้ รอบเร่งดีประหยัดน้ำมัน นะครับตัวนี้นะ ก็จะมีของแถมเป็นใบมีดบังหญ้าสายสะพายนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนิดนึงลากออกเลยพี่ ไม่ต้องเร่งก็ได้ เบาๆ เด็กมันทำมาละ โอ้โห คุณผู้ชมครับดึงอีกทีหนึ่งเบาๆครับ นี่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนี่ ได้เลยตัวเนี้ย นะฮะสภาพ ยังถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หาอะไหล่ในท้องตลาดค่อนข้างง่าย หลายอย่างมีขายนะครับ กรอง คาบูถังน้ำมันลานสตาร์ทคลัตชอะไรพวกเนี้ย นะครับ ลูกสูบ จะมีขายตามต่างจังหวัดเยอะ ซีน๊อคก็จึงเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมนะฮะคุณผู้ชมครับ 3,500 บาทรวมจัดส่งครับเผื่อใครสนใจนะฮะ สั่งเข้ามาได้เลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ